ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Future Force Thailand ของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับหนึ่งในงานที่ทรงพลังและเปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจที่สุดของคนไทย ขบวนพาเหรดวันชาติไทย หรือวันเฉลิมฉลองเอกราชของไทยงานที่รวมเอาความแข็งแกร่งความเป็นระเบียบและความรักชาติไว้อย่างสมบูรณ์แบบ งานนี้ไม่ใช่แค่การแสดงแสนยานุภาพของกองทัพเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความจงรักภักดีและความสามัคคีของคนไทยทั้งชาติ เมื่อแสงอาทิตย์แรกของวันส่องกระทบถนนราชดำเนิน กรุงเทพมหานครถูกแต่งแต้มด้วยสีแดงขาวน้ำเงินของธงชาติไทยที่โบกสะบัดไปทั่ว ท้องถนนเต็มไปด้วยผู้คนที่มารอชมขบวนอย่างตื่นเต้น เสียงดนตรีทหารเริ่มบรรเลงขึ้นด้วยจังหวะหนักแน่น สร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพลังและศักดิ์ศรี เมื่อขบวนเกียรติยศเริ่มขึ้นนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุดยืนอยู่บนแท่นพิธีทำความเคารพต่อธงชาติใต้พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวง เสียงเพลงชาติไทยดังก้องไปทั่วบริเวณ เสียงร้องของประชาชนและทหารประสานกันอย่างทรงพลัง ทุกคนยืนตรงด้วยความภาคภูมิใจน้ำตาแห่งความซาบซึ้งปรากฏในดวงตาของผู้สูงวัย และรอยยิ้มของเยาวชนแสดงถึงความหวังในอนาคตของชาติ ขบวนทหารกองเกียรติยศเริ่มเคลื่อนตัวอย่างสง่างาม ทุกย่างก้าวเป็นจังหวะเดียวกัน แสดงถึงระเบียบวินัยอันเข้มแข็ง ตามมาด้วยขบวนทหารหญิงในเครื่องแบบเต็มยศ ก้าวเดินอย่างมั่นใจและทรงพลัง แสดงถึงความสามารถและบทบาทของสตรีในกองทัพไทย เสียงปรบมือจากประชาชนดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่นานเสียงเครื่องยนต์คำรามเริ่มดังขึ้นจากระยะไกล รถถังหลัก OPLOT-T ของกองทัพบกไทยเคลื่อนผ่านอย่างสง่างาม เหล็กกล้าเงาวับภายใต้แสงแดดสะท้อนถึงพลังและความมุ่งมั่นในการปกป้องแผ่นดิน ตามมาด้วยขบวน บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง และ First Win สี่คูณสี่ รถหุ้มเกราะและรถรบยุทธวิธีที่ออกแบบโดยฝีมือคนไทยเอง แต่ละคันประดับด้วยธงชาติไทยอย่างภาคภูมิ จากนั้นเป็นขบวนของระบบป้องกันภัยทางอากาศและเครื่องยิงจรวด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความพร้อมและความแข็งแกร่งของประเทศไทยในการปกป้องน่านฟ้า ผู้ชมส่งเสียงเชียร์ด้วยความชื่นชมเมื่อขบวนผ่านไป ทันใดนั้นท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยเสียงคำรามของเครื่องบินรบกริปเพนแจสสามสิบเก้าที่บินมาเป็นรูปขบวนเหนือพระบรมมหาราชวัง ปล่อยควันสามสีแดงขาวน้ำเงินสื่อถึงธงชาติไทยได้อย่างสวยงามตระการตา ตามมาด้วย Black Hawk และ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด เฮลิคอปเตอร์ทหารที่บินเรียงกันอย่างแม่นยำ เสียงใบพัดดังก้องไปทั่วกรุงเทพมหานคร สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชม ต่อมาเป็นการแสดงของหน่วยรบพิเศษ Navy SEAL Airborne Commando ที่กระโดดร่มลงมาจากท้องฟ้าอย่างแม่นยำและสง่างาม แสดงถึงความเชี่ยวชาญและความกล้าหาญของทหารไทยอย่างแท้จริง เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วเมื่อพวกเขาลงจอดพร้อมชูธงชาติ ขบวนทหารเรือในเครื่องแบบขาวสะอาดเดินแถวด้วยความพร้อมเพรียง เสียงกลองทหารดังเป็นจังหวะคงที่ สะท้อนถึงระเบียบวินัยและเกียรติแห่งราชนาวีไทย ทหารจากกองทัพบกและกองทัพอากาศก็ตามมาด้วยความสง่างามไม่แพ้กัน ท่ามกลางความแข็งแกร่งของกองทัพ ยังมีภาพที่อบอุ่นหัวใจเด็กๆในชุดไทยประจำชาติยืนโบกธงชาติ ส่งรอยยิ้มให้ทหารที่เดินผ่านทหารหลายคนก้มศีรษะทักทายเป็นภาพที่สะท้อนถึงสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างประชาชนและกองทัพ เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าขบวน ชาติศาสตร์กษัตริย์ เริ่มต้นขึ้นทหารและประชาชนเดินเคียงข้างกัน แสดงถึงเอกภาพของชาติไทยเสียงดนตรีแห่งความภาคภูมิใจดังขึ้นอีกครั้ง และทุกคนร่วมกันร้องเพลงชาติไทยอย่างพร้อมเพรียง ช่วงสุดท้ายของงานคือฉากที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พลุหลากสีระเบิดขึ้นเหนืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แสงไฟสีแดงขาวน้ำเงินส่องสว่างบนท้องฟ้าขณะที่เสียงเพลงชาติไทยดังขึ้นอีกครั้งอย่างทรงพลัง ผู้คนยืนตรงด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา ใบหน้าของทหารสะท้อนแสงไฟแห่งเกียรติและศักดิ์ศรี ปีนี้ขบวนพาเหรดวันชาติไทยไม่ได้เป็นเพียงการแสดงกำลังทางทหารเท่านั้น แต่เป็นข้อความที่ส่งถึงทั้งโลกว่า ประเทศไทยยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง เข้มแข็งและเป็นหนึ่งเดียวทุกขบวนทุกเสียงเพลงและทุกธงชาติที่โบกสะบัดคือสัญลักษณ์ของหัวใจคนไทยที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน การได้ชมขบวนพาเหรดนี้ทำให้รู้สึกภาคภูมิใจอย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่เสียงคำรามของรถถังไปจนถึงการบินผาดแผลงของเครื่องบินรบ ทุกอย่างคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่และประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า สำหรับผมแล้วงานนี้ไม่ใช่แค่การรีวิวขบวนทหาร แต่มันคือเรื่องราวของความสามัคคี การเสียสละและความรักชาติที่ไม่มีวันจางขบวนพาเหรดวันชาติไทยพิสูจน์ให้เห็นว่า พลังที่แท้จริงของชาติไม่ได้อยู่ที่อาวุธ แต่อยู่ที่หัวใจของประชาชนที่รักและปกป้องแผ่นดินไทย เมื่อเสียงเพลงชาติสุดท้ายจบลงธงชาติยังคงโบกสะบัดเหนือท้องฟ้า และทุกคนในงานต่างรู้ว่าพวกเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยอีกหน้าหนึ่ง ขอบคุณที่รับชมการรีวิวขบวนพาเหรดวันชาติไทยกับช่อง Future Force Thailand หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เกี่ยวกับอาวุธ เครื่องบินรบและพลังทางทหารของประเทศไทยขอให้ทุกคนภูมิใจในแผ่นดินของเรา และทรงพระเจริญประเทศไทยจงเจริญ